มาแล้วของกินล้นก็ในผ้าเอาอัง บ่ได้ทุกข์ยากให้กะจักสิ่งพันอัน หมากส้มได้ต้องตา หมากสีดาได้ต้องแข้ว หัวมันแก้วได้ต้องปั้นข้าวใหญ่ น้ำเขียวน้ำแดงเพิ่นก็มีพรั่งพร้อม ย่อน้อมคู่สู่อัน ลงมาชมบายศรีแก้ว อันย่าแม่เพิ่นแต่งมา มาชมขันมาลาทั้งหมู่ดวงดอกไม้ เทียนไต้ยื่นถวาย มาบดูนยายเอ๋ย เบิดจุ่มสุมลุ่มเบิดหมู่ มาเบิดจุ่มสุมเจ้าแม่นคู่คน เลี้ยงให้เหลือเกือละนอให้อิ่ม คันแม่นกินอิ่มแล้วสาธุเด้อยายเอ๋ย เจ้าผู้ฟ้ามุงเมือง เจ้าผู้เฟืองมุงบ้าน สายคาเหล้าเจ้ากุมกวม แนวบ่จกให้พากันสี แนวบ่ดีให้พากันล้าง แนวขี้ร้ายกำปั้นน้อย ตีได้ให้ส่งคืน ไทเมืองอากาศอำนวยนี้ อย่าสู่พบอันหาญ อย่าสู่พานอันฮ้าย สู่เกิดเหตุต่างๆ สู่เกิดลางต่างนา เสิกบ่ให้เข้าเฮือ เสือบ่ให้เข้าบ้าน สาธุเด้อยามมาฝนตกหอย สุมีลมจะมาเป่า พากันตุ้มลูกตุ้มเต้าไทเจ้าให้อยู่ดี คันแม่นไปนำแข้งมานำขา หายเข้าไปคืนค่า เงินตามาตีไม้แป้นขี้ เงินมาหยิกเงินมาย่อย เงินห้อยมาก่ายขัน ผู้ใดมาบนไหว้บนบานกะตามสั่ง อีปู่เอ๋ย ขอให้ได้ตามความมุ่งมาดเขาแล้ว คันไปหน้าให้อยู่เย็น อัญญาปู่เอ๋ย เดี๋ยวนี้ปก